รู้ไหมคะว่านอนกรนเสี่ยงตายได้เลยค่ะ วันนี้ปามจะสรุปให้ฟังค่ะ นอนกรนมีสองแบบนะคะ แบบแรกก็แค่มีเสียงกรนดังออกมา อาจจะไม่เป็นอันตรายกับเรานะคะ แต่ว่าไปรบกวนคนที่นอนอยู่ข้างๆค่ะ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่คนข้างๆบอกว่าได้ยินทั้งเสียงกรน แถมมีเสียงหายใจเฮือกด้วย อันเนี้ยเริ่มเป็นสัญญาณอันตรายแล้วค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นภาวะหยุดหายใจขณะหลับได้ค่ะ ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ ถ้าตื่นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่น เหมือนนอนไม่พอ เจ็บคอ คอแห้ง ปวดหัว ไม่มีสมาธิ ขี้หลงขี้ลืม หรือมีอาการสำลักตอนที่นอนอยู่นะคะ ฝันร้ายตื่นกลางดึกบ่อยๆ รวมไปถึงความต้องการทางเพศลดลงด้วย ถ้ามีอาการเหล่านี้หลายๆข้อ เข้าข่ายเป็นภาวะหยุดหายใจขณะหลับแล้วค่ะ ปล่อยไว้ก็เสี่ยงเป็นอัลไซเมอร์ หลอดเลือดหัวใจตีบนะคะ แต่ว่าหนักที่สุดเนี่ยถึงขั้นไหลตายได้เลยค่ะ เพราะภาวะหยุดหายใจขณะหลับนะคะ ทำให้เรารับออกซิเจนได้ไม่เพียงพอค่ะ โดยเฉพาะคนที่น้ำหนักตัวเยอะมีโอกาสเป็นได้มากกว่าคนทั่วไป เพราะฉะนั้นควรไปพบคุณหมอนะคะ ซึ่งคุณหมอก็จะมีการซักประวัติทำ sleep test ค่ะ เพื่อดูว่าตอนที่เรานอนเกิดอะไรขึ้นบ้าง หยุดหายใจกี่ครั้ง แต่ละครั้งหยุดไปนานเท่าไหร่ เพื่อที่จะได้หาวิธีรักษาได้เหมาะสมนั่นเองค่ะ ซึ่งการรักษาก็มีหลายวิธีนะคะ คุณหมออาจจะแนะนำให้เราลดน้ำหนัก ทำเลเซอร์ หรือว่าใช้เครื่องช่วยหายใจแรงดันบวก หรือที่เรียกว่า ซี แพป นะคะ ใส่ไว้ตอนนอนก็จะทำให้เราไม่ขาดออกซิเจน แล้วก็หลับดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ ฟังกันแล้วก็อย่าลืม check up สุขภาพตัวเองกันนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามค่ะ จะได้ check up สาระสุขภาพไปด้วยกันกับปาล์มค่ะ